แต่ก็ช่วยจับจ้ะ
นี่ไงบาบาก็ช่วยจับอยู่นี่ไง
ช่วยช่วยจับเออ
โอเค นั่ง มองไปข้างหน้า ทีบ ทีบ
อืม
ถีบแล้วมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย มองไปข้างหน้าถีบ
มันมันเอียงมันหนัก
อ่าถีบ
มันเอียงแล้วมันหนักช่วยมันต้องช่วยกันหลายคนอะ
ถีบ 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 มองไปข้างหน้าพระเมธมีหน้าที่มองไปข้างหน้าแล้วถีบ
ไอ้เกมเนี่ย
ถีบ ถีบ ถีบ
ไม่ไม่อย่าแล้ว
ออกไปข้างหน้า ออกไปข้างหน้าแล้วก็ถีบ
ไม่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 อย่าเลี้ยวมือไม่มือไม่มันเอียงมันเอียงมือไม่อย่าเลี้ยวหนูทำไม่เป็นอะป๊าป๊าพอได้
ฝึกไปเรื่อยๆ
ก็เนี่ยวันนี้เรามาฝึกไง
เอ้ยโอ้ยหนูทำไม่ได้อะ
ไม่แม่ฝึกสิฝึกมันก็ถ้ารู้ว่าทำไม่ได้
ป๊าป๊า
แต่เขาถึงมาฝึกนี่ไง เดี๋ยวน้องก็ต้องทำได้
แม่แม่
อ่า
Mermaid แต่ Mermaid ก็ทำได้แหละ
อ่า ใช่อ่าถีบไปข้างหน้า โอเค ถีบอย่างเดียว ถีบเดียวแล้วมองไปข้างหน้า ถีบอย่างเดียวห้ามปล่อยนะ
หนูเริ่มทำไม่ได้แล้วป๊าป๊าอยู่เถอะ
ก็ฝึกไง ก็ฝึกไงทำไม่ได้ก็ฝึกไง
หนูไม่เอาแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาทำไม
ลองดู
เอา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 ไม่
อ่าทำไมอ่ะ
ไม่ หนูเอาแค่นี้พอแล้วเหนื่อย
เหนื่อยตรงไหนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มามาวันนี้หนูอยากไปหามามีแล้วพอแล้ว
อะไรอ่ะ
พอแล้ว
ลองอีกที
ไม่รออีกที
ลองอีกที
ลองอีกทีเดี๋ยวน้องก็ปั่นได้
ลองอีกที
ไม่
เร็วลองอีกที ฮะ
ไม่อยากรอ ไม่อยากรอสักครู่อยากไปหาหมามี
เร็วอีกทีเนี่ยใช้ขาดันก่อนนะใช้ขาดันปุ๊บใช้ขาดันแล้วก็เอาขาขึ้น
ป๊าป๊าจ๋าหนูพอแล้วหนูอยากไปหาหมามีมั่งอ่ะอืมอืมอืมป๊าป๊าไปหาหมามีมั่งได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูเบื่อแล้วว่าอยากไปหาหมามีด้วย อืมอยากไปหามามีแล้วว่า
ไม่ลองฝึกจักรยานหน่อยหรอ
ไม่ลองแต่หนูเบื่อ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
หนูเบื่อแล้วอ่ะหนูอยากฝึกงานหนูอยากไปหามามีแล้วว่า
จะให้มามีมาสอนไหมเอาไหม
ไม่แต่ว่ามัมอยากให้มัมเดี๋ยวหนูอยากกลับบ้าน
อย่าร้อง
หนูอยากกลับบ้านไม่อยากไปฝึกกับมามี
อาเกลเล่นไปก่อนเดี๋ยวพี่มา โอเค
อื
อยากเล่นเกมไม่อยากฝึก
ม อื
ทำไมเล่นแต่เกมอ่ะ
ม เพราะว่าเกมมันสนุกอะหนูไม่ได้เกมเล่นเกมทั้งวันเลยทั้งวันเลย
น้องเล่นมาทั้งวันแล้วนะวันเนี้ยน่าจะปั่นจักรยานไง
ไม่คือมา
เขาท้อเขาปั่นไม่ได้แล้วเขาท้อ
ไอ้หมอไม่มาสอนหนูอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวเขาไปสอนเองทำไมโทรศัพท์เป็นงั้นอ่ะ
เอาไป ถ่ายไปอาริโอ
อ่าโอเคโอเค